เปิดมาใน part ที่2นะครับ part นี้นะครับผมมีแผนว่าจะสร้างลานสู้กับบอสนะครับ เพื่อเราจะสามารถสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็บอสตัวแรกที่ผมจะสู้ด้วยนะครับ ไม่ Eye of Cthulhu ก็น่าจะเป็นสลามนะครับ บอสสลามนะ ก็มันสู้ง่ายสุดแล้วอันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาตัดไม้หาทรัพยากรก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไปสร้างลานสู้กับบอสนะครับ และผมนะครับก็จะสร้างห้องชั้น2ไว้ด้วยนะครับ เผื่อเราจะเอาไว้เก็บของนะครับ เป็นห้องเก็บของนะครับ หรือว่าจะเอาไว้เป็นห้องอะไรก็ได้นะครับ ที่ในอนาคตเราจะให้เป็นนะครับผม มันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะ ตามสไตล์คนที่ไม่เคยสร้างบ้านมาก่อนนะครับผม ถึงผมจะเคยเล่น Minecraft บ่อยนะ แต่มันไม่เหมือนการสร้างใน Minecraft เลยนะครับ ในเกมนี้ ซึ่งผมว่ามันสร้างยากกว่ามากเลยนะ โอเค ผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ติดไฟกันสักหน่อยเพื่อความสว่างของบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ โดยการตัดไม้ออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นมันเรียบที่สุดนะ จะได้ทำง่ายๆนะครับ เมื่อตัดไม้เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำให้พื้นมันเรียบต่อนะครับ ให้มันได้พื้นเรียบแบบนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเคลียร์พื้นที่ จากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มสร้างเลยนะครับ เราก็จะทำให้มันสูงนะครับสัก 15 บล็อกนะครับ เพื่อที่จะให้ฮุกเรานั้นเกาะได้นะครับ เราก็ต่อขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะตัดไปตอนที่เรานั้นได้ทำการสร้างเสร็จเลยนะ นี่นะครับ เราก็ได้สร้างเสร็จกันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นเหมือน Dimension นะครับผม ที่เรานั้นสามารถเกาะได้ เอาฮุกขึ้นไปเกาะได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีฮุกเนาะ เราต้องลงเหมืองนะครับ ไปเอาแร่มาคาบฮุกก่อน แล้วถ้าสมมุติว่าผมได้ฮุกเมื่อไหร่ ผมจะมาป่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าผมนั้นจะเล่นฮุกไปหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เพื่อนผมบอกว่าถ้าเราไม่เคยใช้ฮุกแล้วมาเล่นอ่ะ มันจะใช้ยากนะครับผม เอาเป็นว่านะครับ เราพักการสร้างสิ่งของไปสำรวจโลกกันดีกว่า แล้ววันนี้นะครับ ผมกับเพื่อนก็จะทำการสำรวจไปทางฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีทางฝั่งซ้ายที่เรายังไม่เคยไปนะ มันจะเป็นทางที่ขึ้นไปจากถ้ำที่เราลงไปใน EP ที่แล้วนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะมีทางขึ้นไปต่อนะ เราก็จะไปสำรวจกันเลยนะครับผม ดูเหมือนว่ามันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งอยู่นะครับ ตรงนี้ เราจะสำรวจกันเลยนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมากันด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อว่าถ้ำนี้มันจะมีสิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือแร่ที่เราจะไปคราฟฮุกนั่นเอง ลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ก็ดูเหมือนว่าไอ้ถ้ำนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับถ้ำเก่าที่เราได้ลงไปเมื่อวานได้นะ ใน EP ที่แล้วนะครับ ที่เราลงกัน มันน่าจะเชื่อมกันได้นะครับผม แค่ขุดไปนิดเดียวก็น่าจะทะลุถึงกันแล้ว ว้าว เราลงมาเจอแมงกะพรุนด้วยนะครับ ซึ่งมันเรืองแสงด้วย มันทำได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า กับดักนี่ว่า ชิบหายแล้ว ก็นั่นแหละครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ผมดันเดินไปเหยียบกับระเบิด แถมยังลากเพื่อนผมเข้ามาโดนด้วยนั่นเอง ซึ่งโคตรจะแย่ ลงมาเจอทองด้วยนะครับ งั้นเราก็อย่ารอช้า ขุดกันเลยดีกว่า ของหายาก มาแวะขุดไอรอนกันด้วย โอ้ ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะตายอีกแล้ว ผมขอข้ามการลงเหมืองไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าเบื่อมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ที่สำคัญก็คือเรามาสำรวจโลกกันดีกว่า ผมก็ได้เดินมาทางซ้ายนะครับ ต่อจากถ้ำที่เราอยู่เมื่อกี้เลย ก็ได้มาเจอกับนี่ดินแดนหิมะนะครับ เราก็ได้ทำการมาสำรวจหิมะกันสักนิดหน่อยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่สำคัญนะครับ ในดินแดนหิมะแห่งนี้มันมีสลามเยอะมากนะครับ ผมเจออย่างเยอะเลย ก็ได้ตัดไม้กลับไปที่บ้านสักนิดสักหน่อย อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสลามในดินแดนนี้มันเยอะมากนะ ผมยิงไปเยอะมากเลยนะครับ เสียลูกดอกไปเยอะด้วย มันก็มาไม่หยุดเลยครับ มาเรื่อยๆให้ผมยิง มันก็สนุกดีนะ ได้ฆ่าสลาม แต่ว่ามันก็เยอะเกินไปไหมเนี่ย มันมากันอีกแล้ว มันมากันเรื่อยๆเลยนะ มันมากันแบบไม่หยุดพักเลย ไม่ให้ผมหายใจเลยนะ คือผมจะตายหลายรอบมากกับพวกมันเนี่ย ผมว่าเราพักจากการฆ่าสลามมาสำรวจโลกกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่รอช้านะ ก็ได้เดินมาทางฝั่งซ้ายเลยนะครับ เพื่อที่จะมาสำรวจนะครับว่ามันมีดินแดนอะไรอีกหรือเปล่า และดินแดนที่ผมมาเจอนั่นก็คือ ดินแดนทะเลทรายนั่นเองนะ ซึ่งโผล่มาก็เจอนกอีแร้งตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ตอนแรกผมก็ได้ยิงไป ก็เพิ่งรู้ตอนมันบินนี่แหละครับว่ามันคือนกอีแร้งแน่นอน เสียวสันหลังวาบเลย แล้วก็มีแมงป่องด้วย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ผมก็ฆ่ามันไปแล้ว เพราะผมกลัวมัน เดินสำรวจมาต่อเลยนะครับ ก็ได้เจอกับ นี่เป็นทางแม่น้ำใหญ่มากนะครับ ผมก็เลยไม่ไปต่อดีกว่า ก็เลยเอาไว้แค่นี้แล้วก็วาร์ปกลับบ้านมาเลยนะครับ เพราะผมขี้เกียจเดินกลับ นี่บ้านแสนสุขของเรา ในตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนผมลงเหมืองไปนะครับ ซึ่งผมก็มาหาอะไรทำพังๆ ทุกคนดูสิ เพื่อนผมนี่มันเป็นนักลงเหมืองชัดๆ ผมที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ประโยชน์และไม่มีอะไรทำนะ ก็คิดว่าน่าจะมาสร้างบ้านต่อดีกว่า ซึ่งผมจะสร้างชั้นบนขึ้นไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นห้องอะไรนะ แต่ผมแค่อยากสร้างเฉยๆ เพราะผมไม่มีอะไรทำจริงๆ และที่สำคัญเพื่อนผมได้ไปลงเหมืองมาแล้วก็ไปฟาร์มทองมานะครับ แล้วก็มาสร้างฮุกให้ผมนะ ผมก็ได้ลองใช้ฮุกเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งมันก็ใช้ยากอยู่นะ ผมที่เห่อของใหม่มากๆนะครับ ก็เลยมาลองใช้ฮุกดูเลยนะครับ ซึ่งปรากฏว่ามันก็ใช้ยากจริงๆนั่นแหละ ผมยังใช้ไม่คล่องเลยครับ เพราะว่าเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกด้วย ไม่รู้ว่าถ้าเราไปสู้กับบอสนี่ผมจะตัวเย่หรือเปล่า โอเค เริ่มปฏิบัติการสร้างบ้านได้ ก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ ฝีมือผมนี่มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และเพื่อนผมก็ได้สร้างบันไดด้วย โคตรเท่เลย แถมยังสะดวกสบายด้วยนะครับ เดินขึ้นง่ายด้วย ผมที่ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็มาดูเล่นนะครับว่าของอะไรมันสามารถคราฟเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะครับว่าอะไรมันสามารถคราฟเป็นอะไรได้ โคตรเจ๋งอะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นโคมไฟ ซึ่งมันมีหลายแบบมาก และหลายอย่างด้วย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ผมอยากได้ ปฏิบัติการฝึกการใช้ฮุกรอบ2 รอบนี้ก็เริ่มจะคล่องแคล่วขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ดูเป็นไง ดูมีราศีขึ้นมานิดหน่อย ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ มันเริ่มคล่องเริ่มกดได้แล้วนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาดินแดนหิมะนะครับ เพื่อที่จะมาขุดเอาน้ำแข็งไปทำเป็นลูกธนูนะครับ เพราะว่าผมนั้นได้ไปอ่านคอมเมนต์มา ซึ่งมีความรู้มากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าน้ำแข็งในไบโอมหิมะนี่นะครับ สามารถเอาไปทำเป็นลูกธนูได้ แล้วก็ยังแรงด้วยนะครับ ผมที่ไม่รอช้าก็ได้ขุดเอาไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไปคราฟให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ลูกธนูหิมะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องคราฟท็อตหิมะก่อนนะ โอเค พอเราคราฟท็อตหิมะเสร็จนะครับผม เราก็จะเห็นกับลูกธนูหิมะอย่างนี้นะครับ แล้วก็คราฟเอามาเลย พอเราเอามายิงนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ โคตรเท่เลยนะครับ ผมว่าเท่กว่าธนูไฟอีก ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ไม่เริ่มดิ แม่งมืดแล้วนะ ผมก็ว่าจะเดินไปหาเพื่อนที่อยู่ในถ้ำนะ ถ้ำหิมะนะครับ เพื่อนผมเดินไปเจอ ผมก็เลยจะเดินเข้าไปด้วย เพราะว่าผมจะไปฟาร์มหิมะเอาไว้ ไม่ใช่ดิ มันคือน้ำแข็งนะครับ ผมจะไปฟาร์มน้ำแข็งเอาไว้ เพื่อจะมาคราฟเป็นลูกธนูนั่นเอง ลงมาฟาร์มไว้เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะ เพราะว่านี่มันเป็นถ้ำน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราต้องตีบอส ซึ่งจะเป็นบอสอะไรก็ต้องรอดูนะ แต่ว่าปกคลิปน่าก็น่าจะบอกทุกคนไปแล้วนะครับ ว่ามันคือบอสอะไร ซึ่งก็คือบอสตัวนั้นแหละครับ สลามที่พวกผมจะตีกัน รอดูได้เลยนะครับ ว่ามันจะมันแค่ไหน แต่ตอนนี้ขออนุญาตฟาร์มก่อน เพื่อที่จะเอาของไปสู้กับมันนั่นเองตอนนี้ผมก็ได้กลับมาจากถ้ำน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ของติดไม้ติดมือมาเยอะมาก แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนั่นก็คือท็อตนั่นเองนะ มันสีสวยมากเลยนะครับ ผมไม่รอช้านะครับ ที่จะเอาท็อตนั้นไปติดไว้ตรงลานประลองบอสที่เราจะสู้กัน เพื่อเป็นมงคลซะหน่อยนะครับ แล้วก็ติดไปเลยติดท็อตเสร็จแล้วนะครับ ผมมีแผนว่าจะสร้างบ้านขึ้นไปอีกนะครับ ชั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะสร้างไปทำไมนะครับ แต่ว่าผมว่างนั่นเอง ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยสร้างบ้านเลยนะครับ นี่สร้างเสร็จแล้ว ก็ดูสวยดีนะ ติดท็อตใหม่เข้าไปด้วยนะครับ ดูเท่เลย ผมก็เลยเอากล่องเก็บของนะครับ มาวางไว้ตรงนี้เลย เพื่อที่จะทำเป็นห้องเก็บของเลยนะครับ นี่ เรียบร้อย จะได้มาเก็บของกันง่ายๆหน่อย แล้วก็ผมลืมบอกไปนะ ผมไปตีสลามมาแล้วก็ได้หมวกสีรุ้งอันนี้มาด้วยนะ ผมก็เลยเอามาใส่แฟชั่นเท่ๆนะครับผม ก็เท่ดี ผมไม่รอช้านะครับ ก็เลยมาสร้างต่ออีกขึ้นมาอีกเลยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยจะสร้างห้องต่อขึ้นมาอีกเลย สักห้องนึง นี่เสร็จแล้วนะครับ ห้องใหม่ของเรา ผมก็สร้างต่อไปอีกเลยนะครับ เพราะว่ามันว่างเนาะ แล้วมันก็ไม่มีอะไรทำด้วย แล้วผมก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นห้องยาวๆแบบนี้เลย ซึ่งจะสร้างมาทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็สร้างไว้ก่อนนะครับ ดูสวยดี เพื่อนผมบอกว่าให้ผมนะครับ ลองไปสำรวจ biome jungle ดูนะ ผมก็เลยลองมาทางฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่านี่ใช่ biome jungle หรือเปล่า แต่ผมว่ามันแปลกๆนะ ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว และนี่คือตัวอะไรเนี่ย บินได้ด้วย โอ้ แล้วยังกัดเจ็บอีกด้วยนะ โห แล้วมากันเรื่อยๆเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า biome นี้มันโหดร้ายมาก แถมยังมีตัวอะไรที่คล้ายกับแมลงยักษ์ รู้สึกว่าผมไม่น่ารอด และผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว ตลอดกาล เพื่อนผมนะครับ ก็เลยพาผมไปสำรวจ biome jungle นะ ซึ่งมันไปฝั่งขวา แล้วเมื่อกี้ผมไปฝั่งซ้าย แล้วเมื่อกี้กูเจออะไรวะเนี่ย นี่แหละ jungle ของแท้ มีต้นไม้ยักษ์ แล้วก็มีทางลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมนั้นได้ลงไปแล้วนะ ผมก็เลยจะไปสำรวจต่อ ซึ่งจะไม่ลงไปข้างล่างตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็ได้เดินมาเรื่อยๆนะ แต่รู้สึกว่าทำไม biome นี้มัน monster เยอะจังเลยวะ หรือว่าผมคิดไปเอง ซึ่งเดินมาตลอดทางแม่งก็เจออย่างนี้นะครับ แล้วมันเยอะมากนะครับ แบบโคตรจะเยอะเลย นี่ไง ตายอีกแล้ว หลังจากที่ผมตายนะครับ ผมก็ได้เดินกลับมาที่ biome jungle เหมือนเดิมนะ เพื่อจะมาสำรวจต่อนั่นเอง เพราะผมรู้สึกว่าชอบ biome นี้มาก มันดูสนุกดีนะครับ แล้วก็ได้เดินมาเจอถ้ำข้างล่าง biome ด้วย ก็ได้เข้าไปกันเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนผมบอกว่ามันจะมีผึ้งด้วยนะครับ ถ้าเจอรังผึ้งก็อย่าไปตีนะ ไม่งั้นมันจะมาตีเรา แล้วเราก็อาจจะตายได้ ลงกันมาได้แป๊บเดียวนะครับ ผมกับเพื่อนก็เกือบปางตายกันเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่มันมีแต่ monster เยอะมากๆนะครับ แล้วก็โคตรโหดร้ายเลย เอาละหมดเวลาเล่นแล้ว บึ้มมันซะ ลงมาต่อนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้ำนี่มันโหดจริงๆนะครับ ของป่า jungle มีแต่ monster นะครับ เยอะมาก แล้วก็มี monster แปลกๆเยอะเลยนะ รวมทั้งค้างคาวด้วยนะครับ ที่มันตัวเล็ก และก็น่ารำคาญสุดๆ ซึ่งแม่งตีโคตรยากเลย และยิ่งเป็นโหมด master ด้วยนะครับ โคตรจะยาก และนี่คือจุดเริ่มต้นของความโกลาหลนะครับ เพราะว่ามันมีคนนั้นไปทำให้รังผึ้งตกนะครับ แล้วก็ตามสภาพครับไงล่ะ ผึ้งตัวนิดเดียวไม่มีอันตรายมาก เมื่อกลับมาจากป่า jungle แล้วนะครับ ผมก็ว่าจะมาต่อเติมลานสู้บอสหน่อยนะครับ ให้มันใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าที่ผมสร้างมันเล็กเกินนะครับ ไม่งั้นมันจะสู้ลำบากนะครับ ถ้ามันเล็ก ผมก็เลยมาต่อให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันจะใหญ่ขนาดไหนนั้นก็รอดูเลยครับ ผมก็ได้ต่อเติมลานสู้บอสเสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งก็ต่อเติมมาใหญ่อยู่นะครับผม จะได้ไม่สู้ลำบากนะครับ แล้วผมก็ว่าจะสู้กับบอสแล้วนะครับผม รอดูได้เลยนะว่าสู้กับบอสจะเป็นยังไง และพวกผมจะรอดกันหรือเปล่า ก่อนที่จะสู้ก็มาเตรียมลูกธนูก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่พอ เผื่อจะหมดกลางคันขึ้นมา เดี๋ยวซวยอีก ก็ซื้อมาเยอะๆเลย เอาเลยครับ ผมก็ได้เตรียมลูกดอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะสู้กับบอส ดูเลยครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนและมันแค่ไหน ในระหว่างที่ผมนั้นตายนะครับ เพื่อนผมนะครับก็ได้ยื้อสลามไว้นะครับ จนชนะได้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นชัยชนะที่สุดยอดมากนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้เล่นเกม Terraria และเอาชนะสลามได้ สุดยอด ไปดูกันสักหน่อยนะครับว่าสลามนั้น drop อะไรให้เราบ้าง นี่นะครับก็จะมีถุงบอสนะครับ แล้วก็ของอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่มันเหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไร เหมือนว่ามันจะเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่รู้นะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่ามันคือตัวอะไร และมันทำอะไรได้ ซึ่งผมก็กับเพื่อนก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่ามันคือตัวอะไร เรามาเปิดถุงบอสดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ เปิดถุงบอสมานะครับ แล้วก็จะได้กับชุดแฟชั่น หรือว่าชุดเกราะผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้มาแล้วก็ได้ที่ขี่นะครับผม เป็นที่ขี่สลามนั่นเอง แล้วก็จะมีโต๊ะคราฟด้วยนะครับ เป็นโต๊ะคราฟของสลาม ถือว่าเท่เอาเรื่องนะ นี่นะครับ ที่ขี่สลามก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งมันมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบให้ดูว่าเป็นยังไง ก็สลามนะครับ จะกระโดดสูงนะครับ แล้วก็จะวิ่งเร็วด้วยนะ เหมาะกับการเดินทางเลยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเดินทางกันอย่างลำบากแล้วนะ เพราะว่ามันทั้งกระโดดสูงนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากเลย และก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือเราสามารถเอาชนะสลามได้แล้วนั่นเอง ซึ่ง EP หน้าเราจะทำอะไรก็สามารถติดตามชมได้ต่อนะครับผม สวัสดีครับ